ชีวิตทุกคนเกิดมามีกรรมนะคะเกิดมาพร้อมกับกรรมตั้งแต่เกิดเราไม่รู้หรอกว่าเรามีกรรมดีหรือกรรมชั่วตั้งแต่ชาติปางก่อนเนาะแต่ ชีวิตปัจจุบันเราเกิดมาถึงแม้จะพ้นผ่านความทุกข์ยากลำบากมันก็เป็นสิ่งที่วัดใจให้เราได้เห็นว่า เราสู้แค่ไหนเราทำดีแค่ไหน และเราพร้อม ที่จะให้ได้มากแค่ไหนนะคะมันไม่ผิดเนาะกับการเรียกร้องของผู้เป็น มีพระคุณนะผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ มันอาจจะผิดตรงที่ เรารักเขา อยากให้เขามีความสุข แต่สุดท้ายการ จุนเจือมากจนเกินไป มันเกินความจำเป็น เกินความจำเป็นกลายเป็นความง่ายนะคะกลายเป็นการเติมความอยากมันทำให้เกิดปัญหากับชีวิตหลายๆท่านนะคะที่เราได้มาพูดคุยกันเนาะ ย้อนได้ไม่มีใครหรอกเนาะอยากเจอปัญหาที่แย่ๆไม่มีใคร จะคิดนะคะเพราะชีวิตเมียฝรั่งที่พูดคุยกันทุกคนเนี่ย ก้าวแรกที่จะเดินมาเพราะชีวิตเราไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเสียที่จะเสียแต่เป้าหมายคำว่าเมียฝรั่งมันเป็น ตัวอย่าง แบบอย่าง สังคมบ้านนอกที่ ทำให้พ่อแม่มีหน้ามีตา ทำให้ ได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเต็มที่ หัวใจของทุกๆคนเลยนะคะที่ยายจ๋าฟังมาเนาะหัวใจของทุกคนดิ้นรนหัวใจครั้งแรกคือ ภาระปัญหาหนี้สินหน้าที่ ครอบครัว อยากให้พ่อแม่มีหน้ามีตาอยากให้พ่อแม่สบาย อยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น กับเปรียบเทียบเมื่อก่อนที่เราไม่มีอะไร พอ เราถมเราทุ่มด้วยแรงกายแรงใจ ทำด้วยสองมือ พร้อมกับขอสามีเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัว แต่สุดท้ายสิ่งที่ตอบกลับมา มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากๆเอาจริงฟังนะคะ อันนี้คือเริ่มต้นชีวิตเหมือนคล้ายๆเมียฝรั่ง เจอคำสาปไหม ไม่รู้ยายจ๋าจะพูดยังไงนะคะ เจอคำสาปไหม นะคะเพราะพอได้ปั๊บถ้าไม่ได้ผัวรวยก็จะเจอคำเปรียบเทียบ เนาะ ถ้าไม่ได้ ทำอะไรให้พ่อแม่ ก็จะเจอคำกรหานินทา ว่าลูกเราได้ผัวฝรั่งกระจอกนะคะ คนอื่นเขาให้เงินเดือนพ่อแม่สูงๆ แต่ลูกเราไม่ได้ให้มันก็เลยเป็นคำพูดที่ทำให้คนแก่มากดดันแต่ไม่ได้นึกคิดนึกฝันเลยว่า สมัยก่อนที่ลูกๆท่านไม่ได้ผัวฝรั่ง ท่านเป็นหนี้เป็นสิน นะ อยู่ได้ โดยที่ไม่ได้มากดดันเลยเพราะชีวิตในเมืองไทยการแต่งงานเมืองไทยเนาะทุกคนแต่งงานไปแล้วทุกคนก็ดิ้นรนสร้าง ครอบครัวของตัวเอง คำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะตอนแต่งงานในเมืองไทยลูกเอ้ยแต่งงานแล้วก็ตั้งใจเด้อนะสับสร้าง ชีวิตคู่สร้างครอบครัวของตัวเองอันนั้นสำหรับแต่งงานกับคนไทยนะคะเนาะ มันก็เป็นพลังตรงหนึ่งโอเคยามพ่อแม่เจ็บป่วยใครมีโอกาสที่จะช่วยได้ก็ช่วยกันไปแต่เรื่องหนี้สินไม่เคยที่จะมาคิดว่า ลูกจะต้องมาใช้หนี้ ผิดกัน กับการเริ่มต้น ที่ได้ผัวฝรั่ง นะคะ เมื่อก่อนมันเป็นคำดูถูกหลายๆคนบอกว่ามาสายนี้ หมดทางเลือก นะ ดูถูกสารพัดพ่อแม่รับไม่ได้นะคะ การที่มาหาผัวฝรั่งไม่ว่าจะไปทำงานบาร์ไม่ว่าจะหาผัวได้ทางออนไลน์ก็ตาม ขึ้นหน้าเลยตีตาหน้านะคะช็อกโกแลต เนาะ แต่ปัจจุบันเป็นโลกสมัยเปลี่ยน เปรียบเทียบเทียบเท่าทุกคนเห็นว่าการก้าวได้ผัวฝรั่งถึงแม้จะไม่ร่ำรวยก็ตามได้มาอยู่ต่างแดนถ้าคนที่ดิ้นรนสู้การทำงาน มีเงินเป็นของตัวเองก็ยังซับสร้างอะไรได้มากมายเนาะแต่มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เปรียบเทียบกันว่า ทำไม ลูกฉันไม่ได้ผัวรวย แล้วถ้าไม่ได้ผัวรวยทำไมไม่ทิ้งแล้วหาใหม่ นะคะคำว่าทำไมของพ่อแม่รู้ไหมว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่กดดันลูกขนาดไหน ชีวิตในต่างแดนเนี่ย ไม่ได้เลิศหรูนะคะไม่ได้สบาย เนาะแต่พวกเราทนได้เพราะน้ำเงินที่ได้ และหวังที่จะให้พ่อแม่มีความสุขคำว่าต้องอดต้องอยากมันไม่ได้อดอยากชนิดที่ว่าไม่ได้กินอะไร เราพยายามกินที่ถูกนะคะเอาอะไรที่ดัดแปลงนะคะเพื่อที่จะประหยัดเนาะเพื่อที่จะมีเงินไปช่วยเหลือครอบครัว นั่นคือหัวใจของเรา นะ หลายๆคนบอกว่าโอ้ยถ้าลำบากอยู่เมืองนอกแล้วทำไมไม่กลับมาเมืองไทยชีวิตเริ่มต้นพื้นฐานมันแตกต่าง ยิ่งสำหรับยายจ๋าขอตอบเลยว่าขอบคุณ นะคะเจ้เนาะที่ให้ชีวิตใหม่กับยายจ๋าก็คือสามีคนนี้นะคะ เนาะแล้วก็ขอบคุณสามีที่ให้ยายจ๋าได้มาเห็นประเทศเบลเยียมได้มาเห็นลู่ทางการหาเงิน ตั้งแต่มาเที่ยว3 เดือน นะขอบคุณพี่ๆที่ให้โอกาสให้ยายจ๋าได้มีงานทำตั้งแต่มาถึง ยายจ๋ามาเที่ยว3 เดือน ยายจ๋าไปเจอพี่เขาตั้งแต่5วันแรกคนไทยที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะไปกินส้มตำหัวโคโลบี้ครั้งแรก เป็นความประทับใจนะคะแล้วก็พี่เขาก็ทำงานร้านอาหารเปิดร้านใหม่ เนาะ ยายจ๋าก็ได้เงินที่ถือของตัวเอง 40,000 บาทมาเที่ยว3เดือนสามีให้ 200,000นะคะ เพื่อกลับไป ทำห้องน้ำรอเขาบอกว่า เงินเท่านี้จะทำอะไรฉันไม่ว่าขอให้ฉันได้ห้องน้ำฝรั่งชักโครกนั่ง <laughs> นะในตอนนั้นเงิน 200,000 3เดือนนะคะก่อนที่ฉันยายจ๋าจะกลับเมืองไทย ด้านนี้ 40,000 เป็นเงินที่ยายจ๋า ไปแอบห่อปอเปี๊ยะนะคะไม่ได้เข้าในร้านเพราะว่าเราไม่มีกระดาษสามีกลัวมากๆขนาดหิมะตกครึ่งขายายจ๋าก็เดินไปหาพี่เขาพี่เขาก็ผัดปอเปี๊ยะมาให้เราห่อที่บ้านในบ้านของพี่เขานะคะจนเสร็จเนาะ ไปบ้างไม่ไปบ้าง2ชั่วโมงบ้าง3ชั่วโมงบ้างภายใน3เดือนยายจ๋ามีเงินในมือ 40,000 นะตอนนั้นตีเป็นไทย37บาทละ37เนาะรวมนะตีได้ละ 40,000 บาทนะภูมิใจมากๆมันอยู่อย่างนี้เลยมันเป็นความภูมิใจที่ชีวิตทั้งชาติ เกิดมา ฉันไม่เคยมีเงินเก็บ นะแล้วเนี่ยทำงานไม่กี่วัน3เดือน มาอยู่กับฝรั่งมีบ้านฟรี ข้าวฟรีผัวซื้อให้กินทำไมฉันไม่มาทำงาน3วันสุดท้ายยายจ๋าขอฝรั่งแต่งงาน นะคะยายจ๋าบอกเลยว่าฉันจะแต่งงานกับยู ฉันจะกลับมาทำงาน เป้าหมายของยายจ๋านะคะตอนนั้นเนาะความรู้สึกว่า ไม่ได้คิดจะมาเอาเงินฝรั่ง เราพอใจแล้วในสิ่งที่เขาให้ ถ้าเรามาทำสรรสร้างเพิ่มเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ พอนึกถึงว่าเรามีโอกาสเราโชคดีเราไม่ได้กลัวที่จะลำบากนั้นโมเมนต์ถึงการเป็นคุณนายได้รับเงินเดือนส่งจากฝรั่งยายจ๋าไม่เคยมีนะคะ เพราะว่ากำหนดเวลาเจอกันนี่3เดือนเมืองไทยมาอยู่นี่3เดือน3เดือนหลังยายจ๋ากลับมาอยู่เบลเยียมแล้วใน9เดือน ระยะเวลา9เดือน นะคะใน1ปีที่ยายจ๋าได้กลับมา อยู่เบลเยียมเนาะ แต่ สิ่งที่ ยายจ๋าอยากบอกว่าการที่เราพูดคุยนะ กับพ่อแม่ยายจ๋าบอกเลยว่ายายจ๋าจะกลับแต่งงานกับฝรั่งเพื่อที่จะมาทำงานเพื่อที่จะเอาเงินช่วยเหลือครอบครัวในสิ่งที่ยายจ๋าทำได้ นะคะไม่ได้บอกว่าฝรั่งให้เงิน เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวและคำว่า ฝรั่งจน ฝรั่งไม่รวย ทิ้งหาใหม่ ขอเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ไม่มีคำพูดนี้จากพ่อจากแม่ยายจ๋านะคะจากพี่จากน้องยายจ๋ามองเองว่าสิ่งไหนสำคัญ สิ่งไหนควรช่วย นะคะออกจากความรู้สึกของเราที่อยากช่วย ช่วงแรกๆนะคะ5 ปีแรกยายจ๋าทุ่มเทเพื่อทุกคนเนาะพอผ่านหลังจาก5 ปีเราก็จะเริ่มที่จะเก็บกรรมให้กับตัวเองนะคะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้ การได้ให้ครอบครัวมันเป็นสิ่งดีแต่ถ้าให้แล้วเราต้องให้ด้วยความภูมิใจแล้วให้แบบอย่าให้ตัวเองลำบากชนิดที่ว่าตัวเอง จะต้องรีดเลือด นะ ชนิดที่ไม่เหลืออะไร 20-30 ปี 45 ปีที่จะคุยกับทุกคนแล้วยังตัดไม่ได้ อันนี้มันเป็นการสร้างกรรมให้กับตัวเองไม่เลิกลา วันนี้ยายจ๋าไม่ค่อยดีเนาะกระดูกทับเส้นสันหลังยายจ๋าบอกเลยว่าชีวิตต่อไปนี้ ยายจ๋าก็จะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นถามว่าครอบครัวมีปัญหาไหมพี่น้องครอบครัวเขานะครอบครัวพี่น้องทุกคนพร้อมหรือยังยังแต่นั่นก็คือชีวิตของเขา นะคะ ถามว่าแม่พ่อดิ้นรนที่จะลากให้เราช่วยทุกคนไหมแม่พูดเสมอนะคะพ่อพูดเสมอช่วยเท่าที่เราทำได้นี่คือขอบคุณขอบคุณครอบครัวถึงแม้จะเกิดจากความ ยากจนแม้ชีวิตเราไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้แรงกดดันเรายังได้ความรัก นะคำว่ารัก เนาะความอบอุ่น จากพี่จากน้องจากพ่อแม่ จากคนที่เรายอมเหนื่อยล้าเพราะเขา แตกต่างกับอีกหลายๆคน ที่จะพูดคุย มันเศร้า มันทุกข์ มันเจ็บ นะวันนี้ยายจ๋าบอกแม่เลยนะแม่ ต่อไปเนี้ย ยายจ๋าคงไม่คิดถึงใครมากมายนอกจากตัวเองเพราะว่าเราลุกถอยหลังดูสภาพตัวเราวันนี้เราแค่ปวดหลังเราเดินรักษาสุขภาพแต่ถ้าวันใดเราต้องนอนอยู่บนที่นอนเจ็บป่วย นะลูกยายจ๋ายังไม่โต ฝรั่งน้อยก็เพิ่งจะ10 ขวบยาดาครอบครัวยายจ๋าที่นี่7 ขวบหลานน้อยเพิ่งจะ4 ขวบนะคะ เนาะ เราต้องถอยหลังมาดูแลตัวเอง นะคะ เนาะกรรม ถ้าเราคิดถึงว่าเรามีกรรมเราต้องชดใช้กรรม นะคะ ตรงนี้ยายจ๋าอยากจูนให้พี่น้องทุกๆคนเนาะทุกๆท่านเลยที่คุยกับยายจ๋านะคะ จริงเรามีกรรมแต่กรรมนั้น เราจะไม่ยอมปล่อยวางเลยเหรอ เราจะกรรมมันไว้เพื่อทำร้ายหัวใจตัวเอง ยันตายจริงเหรอถามตัวเองสิ เพราะเราอยู่ที่นี่ทุกคนอยู่ที่นี่การที่บอกว่าพี่น้องต้องการเงินพี่น้องโทรมาคุยเงินขอเท่านั้นเท่านี้ นะเขาไม่ได้เอามีดมาปาดคอเพื่อบังคับให้นะ แต่เราอ่ะมีความรู้สึกอยู่ไม่ได้ถ้าเขาลำบาก แล้วทีเนี้ยมองแค่ว่าถ้าเขาลำบากสงสารเขาแต่ความรู้สึกไม่เคยสงสารตัวเองเลย เราต้องมองสภาพของตัวเองซะก่อน ว่าตัวเองเป็นยังไง นะคะสภาพของตัวเองตอนเนี้ยเรารับมานานแค่ไหน เราดูแลมา30 ปี45 ปี 20 ปีมันยังไม่พออีกเหรอ นะคะแล้วถอยหลังถามตัวเองอีกครั้งเลยว่า มีอะไรบ้างเพื่อตัวเอง โอเคถ้าเรายังมีนะเพื่อตัวเองบ้างแล้วก็เหลือเผื่อแผ่ที่จะดูแลเขาต่อไปจงทำถ้าคุณมีความสุขแต่ในเมื่อวันนี้คุณทำ แล้วคุณบอกตัวเองเสมอว่ากรรมทำไปเถอะ ตายแล้วก็หมดกรรมนะจริงๆแล้วเราตัดกรรมได้ ด้วยตัวเราตั้งแต่ยังไม่ตายนี่แหละพี่น้องเราจะมีความสุขดีขึ้นทุกคนนะถ้าปล่อยวางได้ที่ยายจ๋าฟังนะคะแล้วก็เรื่องน้องที่แม่ขายตั้งแต่เด็กเนี่ยน้องปล่อยวางได้มา6 ปี 7 ปี นางรู้สึกดีมากๆรู้สึกหันมารักตัวเองแล้วแถมมีเวลามีโอกาสที่ได้สร้างได้ทำเพื่อตัวเอง เพราะเราไม่ไปจูน วิ่งตาม คำพูดของคนอื่นนะคะ นั่นมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงถึงทำดีให้ตาย เขาก็ไม่เห็นค่าเนาะ ยายจ๋าก็ หวังว่านะคะทุกคลิปทุกวิดีโอจะเป็นแรงบันดาลใจเนาะพลังให้ทุกท่านที่ยังอยู่ในความรู้สึกนี้ตื่นกันเสียทีลุกขึ้นมารักตัวเองเสียทีนะคะลุกขึ้นมา ปลดแอกนะปลดกรรมด้วยตัวเองนะคะอย่ากำมันไว้ เพราะเวลามันน้อยลงทุกวัน เวลาของเรานะคะเวลาชีวิตของเราเนี่ยมันน้อยลงทุกวัน เนาะเวลาต่อไปนี้นะทำให้ตัวเองมีความสุขครอบครัวคนใกล้ตัวที่เราลืมเนี่ยหันมาดูแลเขาดีกว่าไหมนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้ลูกหลานก็วนอยู่เนี่ยทำอะไรฝรั่งน้อย <laughs>